ต่อไปพาไปแลกมาที่จังหวัดสงขลากันบ้างค่ะ อบจ.สงขลาเขาสนับสนุนการท่องเที่ยวชุมชนนะคะ จัดประกวดออกแบบเทผักแบบโฮมสเตย์ชุมชนริมทะเลสาบสงขลาค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลารวมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยดำเนินการจัดประกวดออกแบบเทผักในพื้นที่ชุมชนริมทะเลสาบสงขลาเพื่อเป็นต้นแบบเทผักและส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนตามนโยบายด้านการท่องเที่ยวและกีฬาอีกทางยังเป็นการสนับสนุนให้นิสิตนักศึกษาจากหลายสถาบันนะคะได้สร้างสรรค์ผลงานการออกแบบเทชุมชนสามารถนำไปใช้ได้จริงค่ะโดยมีนายไพเจนมาร์คสุวรรณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาคณะกรรมการ พร้อมด้วยผู้ทรงคุณวุฒิและก็คณะผู้บริหารอบจ.สงขลาเข้ารวมนะคะณห้องประชุมมิ่งเมืองชั้นสององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาค่ะ
โครงการประกวดออกแบบโฮมสเตย์ในพื้นที่ชุมชนริมทะเลสาบสงขลาจัดขึ้นภายใต้หัวข้อสงขลา Lakes Homestay ค่ะชิงเงินรางวัลมูลค่ารวมทั้งแมตเนี่ยหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทนะคะก็แบ่งการประกวดออกเป็นสองประเภทค่ะก็คือประเภทอนุรักษ์ค่ะ Vernacular Style มีผู้สนใจส่งผลงานเข้าร่วมทั้งแมตสี่สิบเก้าผลงานแล้วก็มีประเภทรวมสมัย Modern Style ค่ะมีผู้สนใจส่งผลงานเข้าร่วมทั้งแมตเนี่ยสี่สิบสี่ผลงานโดยผลการประกวดออกแบบสงขลา Lakes Homestay ก็มีด้วยประเภทที่หนึ่งก็คือประเภทอนุรักษ์อย่างที่บอก Vernacular Style รางวัลชนะเลิศ สามหมื่น บาทค่ะได้แก่ทีม N Design นี่จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยค่ะ
อื ม ค่ะ
นำโดยนายอนนท์ซาไทยสงค่ะส่วนประเภทที่สอง Modern Style ค่ะรางวัลชนะเลิศ สามหมื่น บาทได้แก่ทีม Powerpuff Girl นะคะ
อืม
จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ก็นำโดยนางสาวทิตยาเพ่งบูรณ์แล้วก็นางสาวรัศกรนันทกมลวารีนั่นเองค่ะแสดงความยินดีกับน้องๆที่ได้รับรางวัลด้วยหลังจากนี้แบบที่น้องๆออกไปก็จะไปเป็นแบบอย่างในการที่จะทำโฮมสเตย์ในสไตล์ชุมชนนั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม